ตอนนี้นะครับสวก็คงจะโดนประชาชนนะครับกดดันอย่างหนักนะครับเรื่องที่ว่าวันนี้ในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้อย่างกับจัดตั้งรัฐบาลต่อไปไม่ได้เลือกนายกไม่ได้เนี่ยสวก็น่าจะโดนนะครับกดดันอย่างหนักและสวหลายๆคนนะครับก็เริ่มออกมาบ่นนะครับเริ่มออกมาบ่นว่านะครับเนี่ยสวเองเนี่ยไม่อยากจะยุ่งเลยกับเรื่องของการโหวตนายกนะก็ให้สสนะไปโหวตกันให้375เสียงก็จบแล้วไม่ต้องมายุ่งกับสวก็นะครับผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะเตือนสติสวนะครับว่านะครับก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกมาเนี่ยนะครับคุณเป็นถึงสวเนี่ยก่อนที่จะพูดอะไรอ่ะช่วยใช้สมองที่มีอยู่คิดก่อนที่จะพูดนะครับเพราะจริงๆแล้วถามว่าคุณเองคุณบอกว่าคุณไม่อยากจะยุ่งกับการโหวตเลือกนายกนะครับใช่ครับคุณไม่อยากยุ่งไม่รู้ว่าคุณไม่อยากยุ่งจริงหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆประชาชนเนี่ยนะครับทั้งหลายแม้กระทั่งผมเองในฐานะผมพูดในฐานะประชาชนผมก็ไม่อยากให้สวอย่างคุณเนี่ยอย่างพวกคุณเนี่ยมายุ่งในการโหวตเรื่องของนายกแต่ผมขอถามหน่อยเถอะครับว่านะครับใครร่างรัฐธรรมนูญ ให้สวสามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้ผมถามหน่อยครับว่ารัฐธรรมนูญแบบนี้ ใครเป็นคนทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับมาเลือกนายกรัฐมนตรีได้ โดยเฉพาะนะครับบทเฉพาะกาลนะครับมาตรา272เนี่ยที่กำหนดให้สวเนี่ยมาโหวตเลือกนายกได้นะใครถามหน่อยเถอะครับผมถามแค่นี้แหละครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับวันนี้ถ้าเกิดว่าสวนะครับบอกว่าเฮ้ยตัวเองไม่อยากยุ่งตัวเองไม่อยากข้องเกี่ยว ก็ทำตามที่นะครับพรรคก้าวไกลเสนอไปสิครับ นะพรรคก้าวไกลเสนอไปเลยครับก็แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา272ซะนะครับมาตรา272ที่บอกว่าให้มีอำนาจในการเลือกนายกคุณก็ไปแก้ไขมาตราเนี้ยเพื่อไม่ให้คุณน่ะเข้ามายุ่งกับการโหวตเลือกนายกแค่นี้ก็จบแล้ว นี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดและเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดไม่ต้องมาพูดครับว่าวันนี้คุณไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่งก็ในเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเขียนเอาไว้แบบนี้แล้วคุณบอกว่าคุณไม่อยากยุ่ง มันคือการแก้ตัว มันคือการที่ไม่ใช้สมองคิดในการที่ออกมาพูดเพราะถ้าวันนี้คุณไม่อยากจะยุ่งในเรื่องของการโหวตเลือกนายก รัฐมนตรีคุณก็ต้องนะครับ แก้ไขมาตรานี้นะครับ272ให้มาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะมาตรานี้ทำให้มันมีปัญหาคุณบอกว่าคุณไม่อยากยุ่งแต่คำถามก็คือว่าในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับในมาตรานี้บอกว่าต้องใช้เสียงของสสและเสียงของสวนะครับรวมแล้วคือ750แต่คุณบอกคุณไม่อยากยุ่งแต่คุณเอาตัวเลขมาบวกกันให้ถึง มาบวกกันแล้วกึ่งหนึ่งถึงจะได้คือ375ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ยุ่งจริงๆคุณไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆและรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้จริงๆอ่ะก็ต้องจำนวนแค่500กึ่งหนึ่งของ500ก็คือ250ป่านนี้เขาเลือกตั้งรัฐบาลไปได้แล้วมีสวกันไปมีรัฐบาลไปได้แล้วมีนายกกันไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณบอกนะครับว่าคุณไม่อยากจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับคุณไม่อยากจะยุ่งเลยคุณไม่อยากจะโหวตมีให้คุณ2ทางเลือกคือ1ลาออกจากการเป็นสวไปซะ ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวเลยนะครับลาออกเป็นการเป็นสวเพราะการที่สวลาออกไป1คนเท่ากับว่าวันนี้นะครับจำนวนปริมาณของในสภามันจะลดลงไป หรือข้อที่2ทำข้อที่2ทำง่ายเลยก็คือคุณนะครับทำการ แก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา272เพราะในรัฐธรรมนูญมาตรา272ต้องใช้สว84คนเห็นชอบให้แก้ไขถ้าสว84คนไม่เห็นชอบก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณต้องการนะครับถ้าคุณมีความต้องการจริงที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวและไม่โหวตเลือกนะครับนายกรัฐมนตรีคุณไม่อยากข้องเกี่ยวคุณไม่อยากยุ่งคุณก็ต้องนะครับ เห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวเพราะถ้าเข้ามาไม่มายุ่งเกี่ยวปุ๊บจากตัวเลข750มันจะลดเหลือลงแค่500พอ500กึ่งหนึ่งของ500เขาก็ไปกันได้แล้วแต่วันนี้เพราะรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับนี้นะครับนี่ไง นะครับแล้วคุณมาบอกว่าแบบนี้เอ้ยสวไม่อยากยุ่งสวไม่อยากจะสนใจสวไม่อยากเข้าไปข้องเกี่ยวนะครับพวกคุณก็ไปจัดการเองให้ได้375ละกันเหมือนกับวันนี้คุณโยนทุกอย่างมาเป็นภาระ ฮะให้กับระบบประชาธิปไตยทั้งที่พวกคุณน่ะเป็นคนสร้างขึ้นมาเองเป็นสร้างกฎสร้างกติกาแล้วก็มาขัดขวางกฎกติกานี้เอาไว้เอง นะครับผมขอเตือนนะครับสวนะครับว่าวันนี้คุณจะนะครับคุณใช้สัมภาษณ์อะไร ใช้สมองคิดเยอะๆนะครับใช้สมองคิดเยอะๆใช้สมองคิดมากๆว่าสิ่งที่คุณให้สัมภาษณ์มันสมควรไหม ปัญหาตอนนี้นะครับมันเกิดจากพวกคุณ คุณเป็นคนสร้างปัญหาคณะรัฐประหารเหล่านี้เป็นคนสร้างปัญหาสร้างปัญหาตั้งแต่รัฐธรรมนูญนะครับเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาแล้วก็เขียนเงื่อนไขที่ให้สว มาโหวตเลือกนายกอีกแล้ววันนี้คุณมาบอกว่าคุณไม่อยากจะสนใจคุณไม่อยากจะยุ่งคุณไม่อยากจะมาโหวตเลือกนายกแต่รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แบบนี้ ถ้าคุณไม่อยากจะทำจริง 1ลาออกไป2นะครับสนับสนุนการแก้ไขคุณเซ็นชื่อเลยครับสนับสนุนเลยคุณจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับการโหวตนายกคุณไม่ต้องมาข้องเกี่ยวเลยแล้วตัวเลขของคุณก็ได้ไม่ต้องมาบวกนะครับในการเลือกนะครับนายกรัฐมนตรีด้วยโอเคไหมครับ ไม่ใช่วันนี้เอาแต่พูดให้ตัวเองดูดีว่าตัวเองไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะยุ่งนะครับปากว่าตาขยิบ ทำอะไรไว้ก็รู้ตัวบ้างนะครับประชาชนไม่ได้ประชาชนกินข้าวนะครับ ประชาชนกินข้าวครับประชาชนเขามองออกครับว่าพวกคุณทำอะไรพวกคุณคือคณะรัฐประหารพวกคุณมาจากคณะรัฐประหารและวันนี้คุณก็สร้างเงื่อนไขเพื่อให้คณะรัฐประหารสืบทอดอำนาจคุณสร้างเงื่อนไขนะครับเพื่อขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยตัวคุณบริสุทธิ์ใจตัวคุณไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวตัวคุณไม่อยากจะโหวตเลือกนายกก็บอกแล้วมี2ทางเลือก1ลาออกจากการเป็นสวไป2ก็คือเซ็นนะครับเซ็นนะครับเห็นชอบที่จะแก้ไขมาตรา272เพื่อไม่ให้ตัวคุณเองที่เป็นสวมายุ่งเกี่ยวกับการโหวตเลือกนายกตามนี้ นะไม่ใช่เอาแต่พูดแต่ไม่ลงมือทำเอาแต่พูดแต่ขัดขวางทุกวิถีทาง ประชาชนบอกแล้วนะครับประชาชนกินข้าว ประชาชนกินข้าวครับฝากเอาไว้ถึงสวด้วยนะครับที่ออกมาแบบนี้ผมบอกแล้วไงครับว่าวันนี้ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งเมื่อคุณให้สัมภาษณ์มาผมก็ขอตอบโต้เพราะพวกคุณนะครับไม่ได้คิดถึงประชาชนคุณไม่คิดถึงหัวประชาชนคุณคิดว่าประชาชนโง่เหรอครับคุณคิดว่าประชาชนรู้ไม่เท่าทันคุณเหรอครับคุณคิดว่าประชาชนเนี่ยคุณจะพูดอะไรก็ได้เหรอครับ ในสิ่งที่คุณทำ จำไว้นะครับว่าคุณจะให้สัมภาษณ์อะไร นะครับคุณคิดให้ดีด้วยคุณคิดให้มากๆเพราะประชาชนอย่างผมนี่แหละจะออกมาตอบโต้คุณทันทีจะออกมาใส่คุณทันทีเพราะวันนี้คุณบอกว่าคุณเป็นสวไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับโหวตการเลือกนายกผมก็ถามคำเดียวว่าแล้วประชาชนอย่างผมอยากให้พวกคุณเข้ามายุ่งเหรออยากให้พวกคุณเข้ามาโหวตนายกเหรอก็เพราะรัฐธรรมนูญเฮงซวยฉบับเนี้ยเพราะไอ้คนเขียนมันจะเขียนขึ้นมาแบบนี้ใช่หรือเปล่า ถ้าคุณต้องการ จะทำจริงคุณเห็นกับประเทศชาติคุณเห็นกับประชาชนจริง1คุณลาออก2ก็คือคุณต้องเซ็นนะครับเห็นด้วยในการแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา272คุณจะได้ไม่มายุ่งเกี่ยวตามที่คุณต้องการตามที่คุณพูดจริงแต่ถ้าวันนี้คุณแค่พูดนะครับเพื่อให้ตัวเองดูดี พูดให้ตัวเองดูว่าเอ้ยตัวเองเนี่ยรักประเทศชาติประชาชนอย่าพูดดีกว่าครับเพราะประชาชนรู้เท่าทันคุณครับวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าจำไว้นะครับว่าวันนี้ประชาชนทุกคนที่ฟังผม คนที่ทำให้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้คือสวที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารที่กำลังขัดขวางระบอบประชาธิปไตยนะครับของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งนะครับวันนี้สวกำลังจะบอกว่าเฮ้ยประชาชนเลือกมา เขาไม่สนับสนุนเขาไม่เห็นด้วยเขาต้องการให้พรรคนั้นให้พรรคนี้ให้คนนั้นคนนี้เป็นนายกซึ่งแน่นอนครับเขากำลังจะทำตัวเขาใหญ่กว่าและมาพูดให้ประชาชนดีๆและอีกคนหนึ่งก็คือสสทั้ง188คน เพราะสสทั้งหมดมาจากการเลือกตั้ง แต่ไม่เคารพกติกาการเลือกตั้งไม่เคารพผลของการเลือกตั้งเพราะถ้าวันนี้เขาเคารพกติกาการเลือกตั้งเคารพผลของการเลือกตั้งในเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วว่าฝั่งนี้นะครับ312เสียงจับมือได้8พรรคคือพรรคที่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะได้คะแนนเสียงมากที่สุด และพรรคคุณเมื่อได้คะแนนเสียงส่วนน้อย คุณคือฝ่ายค้าน วันนี้คุณต้องสนับสนุนและยกมือ แต่วันนี้คุณขัดขวางไม่ให้เขาตั้งรัฐบาลได้ คุณขัดขวางไม่ให้เขาเลือกนายกได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีความผิดที่ทำให้การตั้งรัฐบาลไม่ได้ การที่เลือกนายกไม่ได้ คือสวและสส188 คนนี้กับสวส่วนใหญ่พวกนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณไม่ต้องมาบอกว่าคุณไม่อยากจะยุ่ง เพราะคุณมันพวกปากว่าตาขยิบ คุณพูดให้ตัวเองดูดี พูดให้ตัวเองเนี่ยนะครับรอดพ้นรอดผิด แต่ไม่ใช่หรอกครับ พวกคุณแหละคือตัวขัดขวางระบอบประชาธิปไตย การเลือกตั้งของประชาชน เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น และล่าสุดก็มีข่าวออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อไทยก้าวไกลเผชิญประสบเบื้องหน้านะครับ การมีอยู่ของ MOU เพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยเผชิญประสบเบื้องหน้าการมีอยู่ของ MOU หากติดตามรายละเอียดนะครับ การดิวระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล นับแต่การเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นมา ก็จะสัมผัสได้ถึงความอ่อนไหวในแต่ละขั้นตอน สะท้อนให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเป็นความสัมพันธ์อย่างเป็นพิเศษดำรงอยู่อย่างมีการร่วมดำรงอยู่อย่างมีการต่อสู้นะครับ นั่นก็คือสัมผัสได้นะครับจากการมีเงื่อนไขในการต่อรองในห้วงเวลา ก่อนมีการลงนามร่วมผ่านบันทึกช่วยจำหรือว่า MOU ก่อนเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นั่นก็สัมผัสได้จากนะครับแต่ละขบวนท่าของพรรคเพื่อไทยที่มีการต่อรองกับพรรคก้าวไกลในตำแหน่งประธานสภา และในที่สุดก็ออกไปที่นะครับก็ออกที่นะครับนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ส่วน นั่นก็สัมผัสได้นะครับจากแต่ละขบวนท่าของพรรคเพื่อไทย เมื่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นความรับผิดชอบในมือของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ถามว่าทำไมเป้าหมายสำคัญที่ย้อนกลับไปเน้นที่บันทึกช่วยจำหรือว่า MOU ขณะเดียวกันนะครับขบวนท่าที่แปรเปลี่ยนอย่างน่าสนใจขบวนท่าเมื่อเผชิญกับ เนื้อหาและรายละเอียดของ MOU นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วลงมือด้วยตนเองท่ามกลางสายตาของ7พรรคเป็นพันธมิตรนะครับทางการเมือง อาศัยเงื่อนเวลาที่มีอยู่นะครับที่ 16 นาฬิกาของวันที่ 22 พฤษภามาเป็นเครื่องต่อรองวัดใจพรรคเพื่อไทยนี่เป็นจังหวะนะครับ กันก่อนการเลือกประธานสภาขณะเดียวกันเมื่อต้องจัดการกับ MOU แทนที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วจะออกโรงเองหรือเป็นนะครับภาระบนบ่าของนายอดิศรเพียงเกตนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดตรงกันข้ามที่เป็นทัพหน้าในการเคลื่อนไหวกับเป็นเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงจากปทุมธานีไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงจาก50เขตของกรุงเทพมหานครแต่ละกลยุทธ์วิธีล้วนเป็นโจทย์แหลมคมเสนอต่อพรรคก้าวไกล ต้องยอมรับว่าการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยนะครับต่อบทบาทและความหมายของ MOU เกิดขึ้นก่อนประชุมร่วม8พรรคพันธมิตรก่อนจะร่วมก่อนการประชุมสภานะครับสะท้อนบทบาท MOU ยืนยันแนวทางของพรรคเพื่อไทยความน่าสนใจไม่น่าจะอยู่ที่พรรคก้าวไกลเกาะอยู่ที่บันทึกช่วยจำหรือ MOU อย่างเหนียวแน่นและมั่นคงอันเท่ากับยืนยันในพันธมิตร8พรรคว่าทรงความหมาย นี่ย่อมเป็นโจทย์ที่ย่อมเป็นการบ้าน อันยากยิ่งนะครับขณะที่พรรคเพื่อไทยมีคำตอบของตัวเองอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นบทความที่ผมเอามานำเสนอด้วยนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าวันนี้ นะครับสิ่งที่สวให้สัมภาษณ์นะครับกลับมาที่สวนะครับวันนี้ก็คือเพื่อไทยเองนะครับก็ต้องตัดสินใจนะครับว่าวันนี้นะครับเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับจะนะครับยึดมั่นนะครับในระบอบประชาธิปไตยจะยึดมั่นมันฉันทามติของประชาชนอยู่หรือเปล่าหรือจะตบัดสัตว์นะครับหักหลังประชาชนไปจับมือกับขั้วตรงข้ามแล้วทำตามที่สวต้องการนะครับเท่ากับว่าถ้าทำตามที่สวต้องการเท่ากับว่าวันนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยนะครับยอมก้มหัวให้กับคณะรัฐประหารนะครับยอมสนับสนุนการทำรัฐประหารและยอมอยู่ใต้อุ้งตีนของรัฐประหารต้องบอกเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับถ้ายอมแบบนั้นเพราะวันนี้นะครับ เราเห็นกันได้ชัดอยู่แล้วว่าสวเหล่านี้ต้องการให้พรรคเพื่อไทยนะครับสลัดพรรคก้าวไกลออกนะครับเพราะว่าพูดออกมาชัดเจนว่าถ้าเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลต้องไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมแล้วถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมเพื่อไทยมีแค่141เสียงบวกกับอีก10เสียงนะครับที่อีก6พรรคมันก็เพิ่งจะไล่151มันจะจัดตั้งรัฐบาลไปได้ยังไงนั่นก็คือความหมายก็คือว่าต้องการให้พรรคเพื่อไทยไปจับขั้วกับอำนาจเดิมเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วตัวเองนะครับก็จะยกมือสนับสนุนนั่นก็คือสวนะครับจะยกมือสนับสนุนให้การเลือกผ่านนายกได้ นี่คือสิ่งที่นะครับสวประกาศอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้คำถามถึงเพื่อไทยและคำถามถึงประชาชนทุกคนว่าเราจะยอมให้สวพวกนี้นะครับมามีอำนาจเหนือประชาชนจะยอมให้สวพวกนี้มากำหนดรัฐบาลของประชาชนมากำหนดว่าใครจะเป็นรัฐบาลพรรคไหนจะเป็นรัฐบาลพรรคไหนจะเป็นนายกรัฐมนตรีใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีให้สวเหล่านี้มากำหนดเหรอครับในเมื่อสวเหล่านี้มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารย้ำสวเหล่านี้มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารและกำลังขัดขวางขบวนการประชาธิปไตยของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการล้มล้างนะครับระบอบปกครองประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปล่ายังไม่แน่อันนี้ต้องรอดูอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับประชาชนได้ดำเนินคดีแจ้งความดำเนินคดีร้องทุกข์กล่าวโทษ เอาผิดกับสวในข้อหาล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนว่าวันนี้นะครับไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เป็นที่สวพวกนี้ขัดขวางนะครับขบวนการนะครับประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งนะครับของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดเพราะจริงๆแล้วถ้าเราจะดูตามมาตรา272ว่านะครับสวเนี่ยนะครับโหวตสนับสนุนเพื่อให้ได้เราเห็นชอบแล้วโหวตสนับสนุนเพื่อเป็นนายกและถ้าเราไปดูจริงๆว่านะครับสวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเป็นอย่างอื่นได้เลยสวต้องตัดสินใจตามนะครับตามอะไรครับตามความเห็นของประชาชนตามมติของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วไม่ใช่ไปขัดขวางแบบนี้เท่ากับขัดขวางแบบนี้เพราะมันมีกฎหมายตามมาตรา3มาตรา3เนี่ยนะครับที่เรื่องของประชาธิปไตยของประชาชนอันนี้เราก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆนะครับสวเหล่านี้นะครับเมื่อปี62ได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจน ว่าที่เขาต้องโหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะเป็นนะครับฉันทามตินะครับและเป็นความชอบธรรมเพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝ่ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยรวบรวมคะแนนเสียงได้มากที่สุดนั่นก็คือ252 เสียงงดออกเสียง1เสียงเป็น250เยอะมากที่สุดก็คือเกินกึ่งหนึ่งเขาก็เลยสนับสนุนเพราะประชาชนเป็นคนเลือกมาและก็เป็นคนรวมเสียงข้างมากแต่ณวันนี้พอปี2566นะครับ2566วันนี้นะครับทั้ง8พรรคร่วมนะครับสามารถที่รวบรวมประชาชนเลือกพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยและ8พรรคร่วมด้วยคะแนนสูงถึง312เสียงซึ่งฝั่งนู้นมีแค่188เสียงซึ่งแน่นอนครับ312เสียงสูงฝ่าเมื่อปี62นะครับ251เสียงไปอีก70เสียงแต่สวเหล่านี้นะครับกลับบอกว่าไม่สามารถที่จะเลือกนะครับได้เพราะว่านะครับอ้างเรื่องของมาตรา112อ้างว่าการแก้ไขนะครับ เสนอการแก้ไขมาตรา112เนี่ยนะครับคือการล้มสถาบันคือการคิดล้มล้างสถาบันทั้งที่จริงๆการแก้ไขมาตรา112ไม่ได้มีความผิดตามกฎหมายไม่มีกฎหมายหรือข้อบังคับไหนบอกเลยว่ามาตรา112แก้ไขไม่ได้นะครับและการที่นะครับตามนิติบัญญัติในการเสนอเนี่ยนะครับตามนะครับขบวนการเนี่ยคนที่เป็นสสเนี่ยรวมเสียงกันหรือประชาชนรวมเสียงที่จะเสนอกฎหมายเนี่ยมันก็สามารถเสนอได้อยู่แล้วแต่จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับมันต้องผ่านนะครับผ่านวุฒิสภา ผ่านนิติบัญญัติ ผ่านการพิจารณา นะครับแต่วันนี้สวเอาเรื่องนี้มาเป็นเงื่อนไขแต่พอทางพรรคก้าวไกลบอกว่าอ่ะโอเคในเมื่อไม่สบายใจเรื่องนี้ในการเสนองั้นเรามาดูว่าจะต้องให้ เสนอได้แบบไหนเสนอยังไงแล้วก็ต้องมาดูว่าแก้ไขยังไงให้ตรงยุคตรงสมัย เปลี่ยนคำพูดทันที ปรับคำพูดทันทีบอกว่านะครับยังไงก็แล้วแต่ไม่ใช่แค่เรื่อง112อย่างเดียวแต่เพราะนโยบายเพราะวิธีการและแนวทางและก็ไม่สามารถที่จะให้พรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่สวเหล่านี้ทำเพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้การที่ประเทศไทยไม่สามารถเลือกนายกได้ไม่ได้เป็นที่8พรรคร่วมไม่ได้เป็นที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นที่พรรคก้าวไกลนะครับมีนโยบายในการแก้112เพราะ 112นะครับมันเป็นแค่หนึ่งในนโยบายที่หลายๆนโยบายของ ประชาชนและการเสนอนะครับการหาเสียงด้วยนโยบาย122 112เนี่ยก็มีการเสนอให้กับกกต.พิจารณาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสวตั้งใจและเจตนาที่จะขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งอย่างชัดเจนนะครับอย่างชัดเจนและสสนะครับ188เสียงนะครับไม่เคารพกติกาของการเลือกตั้ง นะไม่เคารพกฎกติกาของการเลือกตั้งและไม่เคารพนะครับผลของการเลือกตั้งด้วยทั้งที่ตัวเองมาจากการเลือกตั้งของประชาชนแท้ๆคำถามมีต่อว่าคุณลองคิดดูว่าวันนี้คุณจะยอมให้สสหรือพรรคการเมืองที่ไม่เคารพกฎกติกาของการเลือกตั้งที่ไม่เคารพผลของการเลือกตั้งเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลเหรอครับเพราะเอาแค่นะครับกฎกติกาของการเลือกตั้งเขายังไม่เคารพ ถูกต้องหรือเปล่าครับ ผลของการเลือกตั้งเขายังไม่เคารพในเมื่อนะครับประเทศไทยเนี่ยจัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ยใช้งบประมาณเกือบ 6,000 ล้านบาทให้ประชาชนทั้งประเทศออกมานะครับและก็ได้ผลออกมาแต่วันนี้คนที่เป็นสสที่ลงนะครับลงเลือกตั้งด้วยเนี่ยแล้วได้รับการเลือกตั้งมาเนี่ยไม่เคารพกฎกติกาของการเลือกตั้งไม่เคารพผลของการเลือกตั้งแล้วมาขัดขวางไม่ให้การจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้าไปได้ไม่ให้นะครับการเลือกนายกผ่านไปได้เพราะตัวเองไม่สนับสนุนไม่โหวตให้ไม่ยกมือให้และตัวเองค้าน นะครับและก็ตัวเองก็มาบอกด้วยว่าเนี่ยที่ตัวเองนะครับไม่สามารถที่จะมาเพราะไม่สามารถร่วมงานกันได้เขาไม่ให้คุณมาร่วมงานครับเขาให้คุณเป็นฝ่ายค้านแต่คุณจะต้องเคารพนะครับ เคารพกติกาการเลือกตั้งคุณต้องเคารพผลของการเลือกตั้งแต่วันนี้คุณไม่เคารพคุณขัดฝางเพื่อไม่ให้นะครับ การจัดตั้งรัฐบาลไปได้เพื่อไม่ให้นายกไปได้แต่คุณจะต้องการจัดตั้งรัฐบาลเองคุณต้องการจะเป็นรัฐบาลเองคุณต้องรวมเป็นรัฐบาลเองโดยสวนะครับที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.ร่วมมือด้วยนะครับรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะก็ทำให้ผมคิดแบบนั้นจริงๆอ่ะแต่ไม่รู้ว่าคุณจะร่วมมือกันหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่รู้แต่ก็อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้ผมคิดไปแบบนั้นอ่ะอันนี้มันเป็นความคิดของผมเองแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆนะครับผมเห็นและก็ชัดเจนว่าวันนี้สวนะครับกำลังขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนอย่างเห็นได้ชัด นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครคิดว่าการจัดตั้งรัฐบาลช้า การมีนายกช้าเนี่ยแล้วทำให้ประเทศชาติเดินต่อไม่ได้ทำให้ปากท้องประชาชนเสียหายเนี่ยคุณต้องไปถามสวคุณต้องไปถามสส188คนเพราะสวกับสส188คนนี้เป็นคนขัดขวางไม่ให้การเลือกตั้งนะครับผ่านไปได้ไม่ให้การจัดไม่ใช่ให้การเลือกตั้งฮะไม่ให้การจัดตั้งรัฐบาลผ่านไปได้ไม่ให้การเลือกนายกผ่านไปได้ด้วยเอาเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญมาเป็นตัวกำหนดแล้วมาบอกว่าตัวเองนะครับไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยว ไม่อยากจะไปเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ในรัฐธรรมนูญมันก็มีเขียนเอาไว้ ถ้าวันนี้อย่างที่บอกถ้าสวต้องการอย่างนั้นจริงๆสวไม่ได้พูดเพื่อให้ตัวเองดูดีสวไม่ได้พูดที่จะโกหกประชาชนคุณจะต้องลาออกเพื่ออะไรครับเพื่อให้ยอดลดลงไปหรือไม่งั้นคุณก็ต้องยอมรับก็คือคุณต้อง เซ็นแก้ไขหรือร่วมลงมติแก้ไขคุณจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับการเลือกนายกอย่างแท้จริงไม่ใช่วันนี้ปากพูดแต่ไม่เคยลงมือกระทำมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ